นวัตกรรมของเราเนี่ยมันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว CD4 คือ TS1 และ TS17 มันจะร่วมกันไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งคือเซลล์ T ดีค้าซึ่งเรียกว่า Key ิ i l ล e r เซลล์ T นะครับที่ทําให้สภาพดีขึ้นจากนั้นปัจจุบันนี้มาดูว่า Killer T c e l เซลล์ที T c ค l l ทำงานอย่างไงนะครับเรามี k i เ l e r เซลล์ T มาแล้ว เข้าไปในกระแสเลือดของเรานะครับดูว่าเซลล์ไหนที่ผิดปกติถ้าเซลล์ที่เป็นปกติตาหนิไม่มีก็จะทันไปแต่ถ้าไปเจอเซลล์ที่ติดเชื้อเข้ามันก็จะเกาะติดอยู่กับเซลล์ติดเชื้อนั้นตัวมนันเองก็เริ่มทํางานทันทีเจาะรูที่พื้นผิวของเซลล์ที่ติดเชื้อนั้นนะครับด้วยพอฟอรินเพราะเจาะเสร็จ เซลล์ที่ที่ฆ่าก็พ่นสารแพรนซามแพรนสามนี่คือสารสลายย่อยโปรตีนเข้าไปข้างในเซลล์ที่ติดเชื้อเซลล์ติดเชื้อซึ่งเป็นโปรตีนก็สลายไปเชื้อไวรัสที่อยู่ข้างในเชื้อจอบีอยู่ข้างในก็เป็นโปรตีนเหมือนกันก็สลายไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นคิลเลทีเซลล์หรือเซลล์ที่ที่ฆ่าฆ่าเชื้อเอชบีเป็นจุนไปเลย <S <S เมื่อคิลเลทีเซลล์เกิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะจัดการกับไวรัสจนกระทั่งหมดไปไวรัสหมดไปแล้วคิลเลทีเซลล์ก็บอกโอ้ ไม่ต้องอยู่เยอะหรอกฝ่อไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ก็ยังช่วยสายเหตุที่มันเป็นเซลล์ที่มีความจำอยู่แล้วก็มีเสถีภาพอยู่นานด้วยก็เพิ่มจํำนวนตัวเองได้ด้วยนะครับก็สามารถปกป้องการติดเชื้อได้แล้วก็เป็นหลักการเขิรวพัคซีนนั่นเองด้วยกลไกเดียวกันคิลเลอร์ทีเซลหรือเซลล์ทีพิฆาตก็ย่อยสลายเซลล์มะเร็งและเซลล์ติดเชื้ออื่นด้วยประสิทธิภาพสูงได้ด้วย